พวกแกรู้ใช่เปล่าเวลาที่เราผิดหวังหรือว่าเหนื่อยรู้สึกท้อเนี่ยมันเป็นภาวะที่เป็นคลื่นความถี่ต่ำซึ่งถ้าตามกฎแรงดึงดูดอะคลื่นความถี่ระดับเดียวกันอะมันจะดึงดูดเข้าหากันเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยท้อเศร้าเสียใจท้อแท้หรืออะไรเราอย่าไปจมอยู่กับความรู้สึกนั้นเราต้องขยับตัวเองถีบตัวเองขึ้นมาให้เป็นเขาเรียกว่า High vibration หรือคลื่นความถี่สูงๆคลื่นที่เกี่ยวกับความรักความรู้คุณสำนึกคุณอะไรถ้าเราอยากจะฝึกตรงเนี้ยมันก็ฝึกได้อย่างเช่นการทำ gratitude journal หรือการเขียน gratitude เขียนขอบคุณว่าเฮ้ยเราสำนึกได้ อันนี้คือฉันได้มาจาก How to หนังสือเล่มนี้นะปกส้มไปกดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้ คือชี Roxy Nafousi ที่เป็นคนเขียนหนังสือเล่มเนี้ยชีก็บอกว่าความสำนึกรู้คุณอะมันแบ่งอยู่ได้3หมวดที่จะช่วยขจัด low vibration คลื่นความถี่ต่ำๆที่มัน negative อะออกไปได้ ความสำนึกรู้คุณอันแรกก็คือเราต้องรู้คุณในตัวเอง2สำนึกรู้คุณของชีวิต3สำนึกรู้คุณโลกซึ่งสำนึกรู้คุณของตัวเองอันแรกเนี่ยชีก็บอกว่าเราต้องซาบซึ้งในตัวเองอย่างเช่นเรามีอะไรที่อยากจะขอบคุณหรือว่าแบบมือสำนึกอะอย่างเช่นสำนึกในความแข็งแกร่งของตัวเองที่แบบเราเจ๋งอะเราแข็งแกร่งซาบซึ้งในสุขภาพร่างกายที่แบบเฮ้ยเราแข็งแรงซาบซึ้งเกี่ยวกับสมองที่แบบฉลาดเฉลียวฉลาดอะไรอย่างงี้ส่วนอันต่อมาคือความสำนึกรู้คุณชีวิตก็อย่างเช่นเฮ้ยงานฉันตอนนี้งานนี้ที่ทำให้ฉันมีข้าวมีเงินมีอะไรกินซาบซึ้งในครอบครัวหรือคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ที่คอยให้กำลังใจสำนึกรู้คุณโลกได้แก่อะไรล่ะก็คือสิ่งที่เป็นสากลโลกทุกคนจับต้องได้อย่างเช่นสายลมแสงอาทิตย์ซาบซึ้งว่าเฮ้ยแสงอาทิตย์วันนี้ขอบคุณแสงอาทิตย์ที่แบบทำให้เรามีกำลังใจได้มองเห็นมีแสงสว่างได้มองเห็นซาบซึ้งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ซาบซึ้งเกี่ยวกับการได้เดินออกเดินทางซาบซึ้งกับวัฒนธรรมบนโลกที่มันได้ก่อกำเนิดขึ้นมาให้เราได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าหัวข้อที่ทำให้เราเอาไปเขียน gratitude หรือเขียนขอบคุณตัวเองหรือเอาไปนั่งพูดหน้ากระจกก็ได้ว่าเออเรา appreciate เราสำนึกกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนก็ได้เพื่อเตรียมตัวเช้าวันใหม่ที่จะได้ start energy กับวันดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออเลิศนะ I love อะชอบมากหนังสือเล่มนี้